ทวีปยุโรปตอนใต้ช่วงนี้สเปนก็ดีกรีซก็ดีเนี่ยกำลังเจอกับคลื่นความร้อนอยู่นะครับซึ่งเป็นปัญหาเดิมๆที่เจอแทบจะทุกปีเลยฮะแล้วประกอบกับลมจากมหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ยมันแผ่วลงไปด้วยเพราะฉะนั้นปรากฏว่าโดมความร้อนที่ครอบบริเวณยุโรปตอนใต้อยู่เนี่ยมันก็ไม่ไปไหนอุณหภูมิก็สูงขึ้นสูงขึ้นมีผู้เสียชีวิตด้วยแล้วก็ตามมาด้วยปัญหาไฟป่าอีกนะครับแต่ทีนี้เองเนี่ยในภูมิภาคของยุโรปเนี่ยจะมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างแตกต่างพอสมควรเมื่อเทียบกับเอเชียบ้านเราคือเอเชียบ้านเราเนี่ยแม้สภาพอากาศอยู่ในสถานะความเป็นกลางคือผ่านพ้นเอลนิโยมาแล้วแล้วก็ยังไม่ได้เข้าสู่ลานิญาแต่ก็เป็นลานิญาอ่อนๆอยู่ผลพวงที่ตามมาคืออะไรทำให้หลายประเทศในแถบเอเชียเจอฝนถล่มอย่างหนักแล้วเจอปัญหาคล้ายกันเลยครับฝนตกหนักนานๆแช่นานๆปุ๊บน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมขณะเดียวกันถ้าประเทศไหนมีภูเขาอยู่อุ้มน้ำเอาไว้ไม่ไหวก็ดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลากคุณผู้ชมครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นปากีสถานอันนี้ก็หนักเหมือนกันฮะมีรายงานผู้เสียชีวิตล่าสุดนะครับในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นมาอีก 4 คนทำให้เมืองละฮอซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับ 2 ของปากีสถานมีผู้เสียชีวิตไปแล้ว 90 คนด้วยกันครับแล้วที่ปากีสถานเนี่ยจากผู้เสียชีวิต 90 คนครึ่งหนึ่งก็คือ 45 คนปรากฏว่าเป็นเด็กด้วยนะครับแล้วสาเหตุการเสียชีวิตเกือบทั้งหมด เกิดจากการจมน้ำครับรวมถึงอีกส่วนหนึ่งที่โดนดินโคลนถล่มจากภูเขาเนี่ยมาทับร่างเสียชีวิตรวมถึงซากปรักหักพังต่างๆบ้านเรือนอาคารที่ทนกระแสน้ำไม่ไหวก็พังถล่ม มาทับร่างเสียชีวิตเหมือนกันขยับไปดูที่เนปาลบ้างเนปาลเนี่ยเขาจะมีสะพานมิตรภาพที่เชื่อมระหว่างเนปาลกับจีนอยู่เนี่ยก็เจอฝนตกหนักน้ำท่วมน้ำป่ามารวมถึงแม่น้ำเองก็ไหลเชี่ยวกรากแล้วก็ทำให้สะพานมิตรภาพที่ว่านี้มันขาดครับจึงมีทั้งรถยนต์รถบรรทุกหลายสิบคันที่อยู่ระหว่างการรอข้ามแม่น้ำอยู่เนี่ยพัดไปกับสายน้ำเลยนะครับคือนึกภาพตามดูว่ารถบรรทุกโดยปกติมันต้องหนักมากอยู่แล้วครับแต่แน่นอนว่าเทียบไม่ได้เลยเวลาเจอกับภัยพิบัติทางธรรมชาติเหมือนรถของเล่นเวลาเราดีดนี่แหละครับแต่ว่ากระแสน้ำนี้เนี่ยสามารถพัดพาเอารถบรรทุกขนาดใหญ่รถพ่วงเนี่ยปลิวไปตามกระแสน้ำได้เลยนะครับทีนี้ขยับจากปากีเนปาลไปต่อที่จีน